ค่ะ ก็จะเป็นที่เราเห็นกันอยู่อย่างมากมายนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นเราเชื่อในเรื่องของการบูชาอะไรต่างๆเนี่ย ที่มันจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ ของอะไรก็ตามที่จะเป็นเหมือนลักษณะของที่เราเตรียมที่จะไปทำบุญ ดอกไม้ธูปเทียน เงินทองกองแก้ว เสื้อผ้าอาภรณ์ อาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าแต่จะเป็นการให้สวนให้นาให้ที่ให้ทางยกวัดยกวา เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นอามิสบูชานะคะ อามิสบูชาสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นอามิสบูชาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วตัวที่สองถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชาเหมือนลักษณะเป็นการปฏิบัติตามคำสอน อย่างเช่น พระสงฆ์จะปฏิบัติตามคำสอนทางพระพุทธศาสนา ศึกษาเล่าเรียนอ่านเขียนต่างๆ ไม่ว่าแต่จะเป็นอริยสัจสี่ อริยมรรคมีองค์แปด ศึกษาบาลีไวยากรณ์ ศึกษาคำสอนต่างๆ ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนนั้น หรือการปฏิบัติบูชาอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนลักษณะศีลห้า และเราปฏิบัติตามศีลห้า ศีลแปด ปฏิบัติตามศีลแปด ศีล 227 ปฏิบัติตามศีล 227 เป็นการปฏิบัติตน เป็นการประพฤติปฏิบัติตนตามคำสอน ตามทางที่ถูกต้อง ตามสิ่งที่ควร มีทาน มีศีล มีภาวนา นะฮะ มีศีล สมาธิ มีปัญญา เป็นทางที่พระพุทธศาสนา ตามแนวทางพระพุทธศาสนาที่ได้กล่าวนะคะ แม้แต่ศาสนาอื่นๆนะคะ เขาก็จะต้องปฏิบัติตามคำสอนทางศาสนาของเขาเช่นเดียวกัน อย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะ และการปฏิบัติบูชาอย่างหนึ่งนะคะ ที่เรามองข้ามเลยก็คือการรู้ความหมายนะคะ การเข้าถึงความหมายและเข้าใจความหมายของการปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันเนี้ยนะคะเป็นปัญญา